สวัสดีวันอาทิตย์ครับ ก็ วันนี้จะมา ให้ความรู้ หลังจากเมื่อวานผมได้ความรู้ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมดีที่มาคุยกันวันอาทิตย์ เพราะพรุ่งนี้ทุกคนก็ต้องไป ทำงานนะครับทำธุรกิจของตัวเอง หรือมีหลายคนอาจจะคิดว่าอยากสร้างธุรกิจของตัวเอง ผมเนี่ยปีนี้57นะ57เต็มนะ แล้วก็ทำธุรกิจเนี่ยมาเป็น พันๆล้านนะถ้านับเลขทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นพันๆแล้ว ก็มองว่าตัวเองเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะเราก็ต้องมองตัวเองเราดีไว้ก่อนนะ แต่เราจะเก่งยังไงก็ได้เนี่ย เราจะสำเร็จยังไงก็ได้เนี่ย เราต้องรับครับเพราะมีคนที่เก่งกว่าเรา เก่งกว่าเรา ฉลาดกว่าเรา ประสบการณ์มากกว่าเรา วันนี้ผมจะขออนุญาตผู้ชายคนนี้นะ ก็คือคุณวิกรมกรมดิษฐ์นะเจ้าของ Amata หลายคนอาจจะรู้จักกันนะคุณวิกรมกรมดิษฐ์เจ้าของ Amata นะ ได้ให้ความรู้ผมเมื่อวานเนี่ย ที่มันเหมือนกับแหม ผม ไม่ต้องไปเรียน MBA ไม่ต้องไปเรียนด็อกเตอร์ไม่ต้องเข้ามหาวิทยาลัยเลยอะคุยกับคนวิกรม1ชั่วโมงเนี่ย ตาผมสว่าง สมองผมนี่หมุน ความรู้สึกผมดี ผมก็เลยอยากขออนุญาตท่านวิกรมนะครับมาแชร์ สิ่งที่พี่วิกรมเมื่อวานเนี่ยได้สั่งสอนผมได้ให้ความรู้ผม ก็ฝากให้ทุกคนลองแชร์ออกไปนะอยากมาคุยกันเผื่อคุณจะตาสว่าง มีความหวัง เหมือนกับผม ก่อนอื่นนะครับอย่างที่บอกนะ57แล้วนะ เขาจะมีคำพูดนะว่า หมาแก่เนี่ย เรียนอะไรใหม่ไม่ได้ ไม่จริงเลย ผมเป็นหมาแก่ครับ แต่เมื่อวานเนี่ยผมได้ความรู้ความเรียน ที่คุ้มค่ากับชีวิตผมมาก คือผมเนี่ยได้กำลังไปลงทุนนะครับได้ไปร่วมกิจกรรม ในบริษัท ยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยอันหนึ่ง ผมก็เลยอยาก มีคนที่ผมปรึกษาได้ว่าการทำธุรกิจอันเนี้ย จะรอดหรือไม่รอดดีหรือไม่ดีคิดยังไง ผมก็ไม่รู้จะคุยกับใคร ก็เลย นึกขึ้นมานะ ใครที่เก่งเรื่องทำธุรกิจก็เลยยกหูโทรศัพท์ โทรไปหาพี่วิกรม ก่อนอื่นเลยนะครับต้องให้ชัดเจนตรงนี้นะ ผมไม่ได้สนิทกับคุณวิกรมเลย ผมไม่ได้สนิทครับ แต่ผมมีเบอร์ท่าน เพราะเคยเจอกันในงาน รู้จักกันห่างๆแต่ท่านก็ให้เกียรติผมตลอด ผมก็เลยคิดก็ไม่เสียหาย เราลองโทรไปสิเผื่อเขารับ ผมก็โทรไป ไม่รับ <laughs> ไม่รับ แต่ผมก็ไม่ได้เก็บอัพนะครับนี่ก็เป็นบทเรียนอันนึงนะ เราต้องไม่ท้อแท้โทรไปผมก็โทรไปราว4 ทีทั้งหมด สุดท้ายแล้วท่านก็โทรกลับมานะผมก็ตกใจนะท่านก็โทรกลับมา สิ่งแรกเลยเนี่ยที่อยากให้ทุกคนเข้าใจคุณสมบัติที่พิเศษสำหรับคนที่เขาประสบความสำเร็จสูงนะ ถึงเราจะไม่ได้เจอกันบ่อยในสังคมเนี่ย แต่การที่เขาโทรกลับมาแล้วให้เกียรติเราเนี่ยมันสูงมาก เขาโทรกลับมาเลยนะบอกว่าน้องทอม สิ่งแรกที่ออกมาจากปากคุณวิกรมเนี่ยที่ผมอยากฝากให้ทุกคนไปเรียนรู้บทเรียนตรงนี้นะ คือความอ่อนน้อม ความเป็นสุภาพบุรุษ สิ่งแรกที่พี่วิกรมพูดกับผมคือขอโทษทีนะครับคิดดูคนระดับคุณวิกรมอะ สิ่งแรกที่ออกจากปากท่านเนี่ยคือขอโทษทีนะครับทอมที่พี่ไม่โทรกลับทันที นะ แต่พี่ ไม่สะดวก แล้วก็ถ้าโทรกลับเนี่ยก็อยากหาเวลาคุยกับทอมจริง ก็เลยโทรกลับมาวันนี้คิดดูสิ บทเรียนแรกครับ เราต้องให้เกียรติกับคนที่เรากำลังจะคุยด้วยพี่วิกรมให้เกียรติผมทั้งบอกทั้งขอโทษ และทั้งเลย น้ำเสียงเนี่ยอ่อนน้อมมาก นี่ก็อย่างหนึ่ง ทำธุรกิจให้สำเร็จนะพูดให้เพราะ พี่วิกรมนี่พูดเพราะมาก พูดช้ามากใจเย็นมาก คุณทอมมีอะไรครับที่จะให้ผมรับใช้คิดดูสิ บทเรียนที่3คนที่เขาประสบความสำเร็จคุณวิกรมเนี่ยสิ่งแรกที่เขาพูดกับผมคือมีอะไรให้พี่รับใช้คิดดูสิ เข้าใจอย่างนะคุณอย่างคุณวิกรมเนี่ยเขาเป็นคนดีและคนที่สำเร็จ ว่าไม่มีอะไรครับพี่ผมกำลังจะไป ร่วมทุน ทำธุรกิจอันเนี้ย แล้วผมก็จะไปนั่งเป็น CEO ใหม่ผมก็เลยอยากปรึกษากับพี่ว่าพี่มอง ธุรกิจนี้ยังไงโดยที่ในใจผมเนี่ยให้แฟร์นะอันนี้พูดให้ฟังเลยนะ ผมต้องการโทรไปเพื่อให้คุณวิกรมเนี่ย เขายืนยันว่าสิ่งที่ผมคิด หรือส่วนที่ผมอยากทำเนี่ยมันถูกต้อง เพราะผมมั่นใจ ว่าสิ่งที่ผมกำลังลงเนี่ยกำลังทำเนี่ยมัน แน่นอนมากไอเดียผมดีมาก ผมก็เล่าให้พี่วิกรมฟัง สิ่งแรกที่พี่วิกรมเขาถามผมก็คือว่า ทอมได้ทำ research วิเคราะห์ ดูการตลาดดูความต้องการของลูกค้าเนี่ยมากน้อยแค่ไหน หรือทอมกำลังทำธุรกิจนี้ด้วยการที่ทอมเชื่อในสิ่งที่ทอมคิดจะทำนะฟังพี่วิกรมดีๆนะ ตกลงทอมได้ทำ วิจัยได้ทำ study ได้ดูพฤติกรรมของลูกค้าเนี่ย ดีพอหรือยัง หรือทำในสิ่งที่ตัวเองเชื่อเพราะประสบการณ์ของตัวเอง เขาพูดว่าเพราะคุณทอมเป็นคนที่ประสบความสำเร็จสูงมากผมรู้จักคุณทอมในเรื่องนี้ คุณทอมธุรกิจอะไรก็สำเร็จ แต่นี่กำลังเป็นธุรกิจใหม่ ตกลงคุณทอมได้ไปวิเคราะห์หรือไปดูอย่างดีไหมนี่ก็อีกบทเรียนหนึ่ง ฟังพี่วิกรมดีครับ เราจะสำเร็จจากธุรกิจอื่นมายังไงก็ได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะสำเร็จในธุรกิจอันหน้า นอกจากถ้าเรา ได้วิเคราะห์ได้ดูอย่างดี ผมก็พยายามเล่าให้ท่านฟังว่ามันเป็นอย่างนี้ครับผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง นี่คือคนเก่งและคนดีนะพี่วิกรมนะ เขาไม่ได้ โอเคทำเห็นด้วยเห็นด้วยแล้วก็วางไปไม่ใช่ครับ เขาฟัง แล้วก็เงียบไปราวๆ2 นาทีผมก็นึกว่าผมคงให้เขาหลับไปแล้วมั้ง ไม่ใช่ครับเข้าไปคิด เขาตอบอย่างแรกเลย สิ่งที่คุณทอมจะทำเนี่ยมันสอดคล้องหรือตรงกับความต้องการของลูกค้า ในภาวะเทคโนโลยีวันนี้ไหมคุณวิกรมกรมดิษฐ์ เราจะดูว่าท่านเป็นคนพื้นบ้านนะ ใส่ผ้าขาวม้าอย่างนู้นอย่างนี้แต่สิ่งที่ท่านพูดคำแรกเลยงั้นนี่ก็เป็นบทเรียนให้ทุกคนนะ สิ่งที่ท่านบอกผมคือสิ่งที่ทอมคิดเนี่ยหรือทอมที่ท่านทำเนี่ยมันสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าในภาวะยุคเทคโนโลยีวันนี้ไหม ก็บอกวันนี้พี่วิกรมบอกนะ คนเราเนี่ยต้องการความสะดวก ความสบาย ความรวดเร็ว ความสะดวกความสบายความรวดเร็ว ไอเดียทอมเนี่ยดี แต่สุดท้ายแล้วทอมไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง มันมีวิธีอื่นไหม ที่ธุรกิจทอมเนี่ยจะไปอีกขั้นหนึ่งเลยเพื่อให้ลูกค้าได้ความสะดวกความสบายแล้วเร็ว เขาบอกวันนี้ทอมต้องเข้าใจเลย เพราะมันมีเทคโนโลยี AI โอ้โหไม่น่าเชื่อนะ ผมก็เป็นคนที่ผมคิดว่าผมฉลาดนะผมดู Google ตลอด แหมแต่ท่านวิกรมนี่ไปอีกขั้นหนึ่งเลย ท่านเน้นไปเรื่อง AI ท่านเน้นไปเรื่อง ออนไลน์ ท่านเน้นไปเรื่อง การส่งท่านบอกจริงๆเราต้องเข้าใจนะใครทำธุรกิจอะไรก็ได้เนี่ย ถ้าต้องเจอกับลูกค้านะ เดี๋ยวนี้มันมีตัวกลางที่ดีมาก ก็คือพวก Grab พวก Carry พวก Line ที่เขาเนี่ยไม่จำเป็นให้ต้องลูกค้าเนี่ยมาเจอเราเลย เขาเป็นคนที่มาเจอลูกค้าแทนเราฟังท่านวิกรมไหมครับ คนพวกนี้เขาเป็นคนที่มาเจอลูกค้าแทนเรา แล้วลูกค้าก็พึ่งพาให้คนพวกนี้นำสินค้าเราเนี่ยไปถึงเขา งั้นทอมเนี่ยวิเคราะห์และพิจารณาตรงนี้ดีๆหรือยัง ว่าธุรกิจที่ทอมกำลังจะทำเนี่ย มันไปร่วมมือ กับ กลุ่มอย่างนี้ได้ไง สองเรื่องออนไลน์ท่านพูดอย่างเดียวเลย วันนี้ถ้าธุรกิจไม่พิจารณาทำออนไลน์ ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ จะเสียเปรียบมากถ้าต้องไปสร้างนู่นสร้างนี่ ถ้าต้องไปตั้งร้านนู่นร้านนี่ ถ้าต้องไปซื้อรถเพื่อจะนำ ของไปส่งคนไม่ต้องเลย เพื่อจะธุรกิจผมอันนึงเลยเนี่ยก็คือนึกว่าทำเป็นโมบาย นำร้านที่เรามีอยู่80กว่าร้านเนี่ย ไปอยู่ในโมบาย แล้วก็นำไปเจอลูกค้าเลยท่านพูดเลยไม่จำเป็น เพราะวันนี้โมบายมันมีอยู่แล้ว ก็คือ Grab Line Carry Robinhood ท่านพูดถูกนะ เราจะขนส่งสินค้าเราไปเจอลูกค้าทำไม เราจะขนส่งบริการของเราไปเจอลูกค้าทำไม โดยที่ไม่มีคนกลางตรงนี้อยู่แล้ว ทำให้ผมทันทีนะนึกเลยต้องยกเลิก ซื้อรถขนส่งบริการไปให้ลูกค้าทันทีท่านพูดถูกเลยคิดดูสิว่าคนระดับคุณวิกรมเนี่ยเขาคิดได้ลึกกว่าเรา อีกอย่างที่ท่านเตือนเอาไว้ ก่อนที่ผมจะทำธุรกิจอันเนี้ย นะครับ ท่านบอกอย่าลืมนะเทคโนโลยีเนี่ยทำเพราะธุรกิจนี้คือธุรกิจทางสุขภาพนะที่ผมได้ไปลงทุนแล้วก็จะร่วมทำกันเนี่ยคือธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ เพราะคนเราเนี่ย ด้วยธรรมชาติแล้วเนี่ยไม่อยากไปหาหมอหรอก ไม่มีเวลาไปนั่ง นะครับอยู่ในโรงพยาบาล หรือในคลินิกเพื่อจะรอหมอเป็นชั่วโมงหรอก เขาก็แนะนำผมอย่างครับโอ้โหประเสริฐมากต้องขอบคุณพี่วิกรมจริงครับจากใจจริงเลยครับ ทอม telemedicine เดี๋ยวนี้คนเข้าหาหมอในทางมือถือ ทาง iPad ทางอะไรได้แล้ว นะ ผมก็บอกผมก็ทำครับผมก็ทำเพราะไม่ใช่ทอมทำทอม ไม่ใช่ทอมทำทอมต้องเคาะเลยนี่ก็บทเรียนจากพี่วิกรมอย่างนะต้องเคาะเลย ตกลงทิศทางของบริษัททอมจะไปทางไหนไปทางที่เอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ เราเทคโนโลยีมาบวกกับสิ่งเก่าเพราะว่าเอาเทคโนโลยีมาบวกกับสิ่งเก่าไม่ดีเหรอครับ บอกไม่ใช่ทอม ต้องเทคโนโลยีฟังท่านวิกรมดีนะต้องเอาเทคโนโลยีมาแทนสิ่ง ผมก็คิดอยู่ว่าจะเอาเทคโนโลยีมาร่วมกับสิ่งเก่า พี่กรมไม่ใช่ เอาเทคโนโลยีหาทุกวิธีมาแทนสิ่งเก่า ทอมก็จะชนะในการทำธุรกิจ ทุกนาทีที่ท่านให้กับผมเนี่ย ท่านให้แต่ความรู้ความแนะนำ ความหวังดี เตือนสติ ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจที่ท่านพูดกับผมนะที่ผมประทับใจมากว่าทอมต้องเข้าใจนะ ทอมก็57แล้วนะ รู้ว่าทอมประสบความสำเร็จมีตังค์มีอย่างนี้แต่คนเราเนี่ยไม่ควรจะล้ม ทำอะไรแล้วเนี่ยเอาให้ชัดเจนว่ามันจะสำเร็จไหมงั้นอย่าเริ่มซะเลยดีกว่า เพราะในภาวะเศรษฐกิจโลกวันนี้ในภาวะอายุของทอมเองเนี่ยเวลาล้มเนี่ยมันจะลุกขึ้นยาก บางทีไม่ทำเนี่ย ดีกว่าทำแล้วล้ม อันนี้ก็กลับทางนะกับความคิดของผมตลอด ว่าทำดีกว่าไม่ทำ แต่ผมเข้าใจที่พี่วิกรมพูด ในภาวะเศรษฐกิจวันนี้ในภาวะโลกวันนี้ในภาวะที่มีสงครามวันนี้ในภาวะอายุของผม บางทีไม่ทำเนี่ยดีกว่าทำแล้วพลาดเข้าใจที่ท่านพูดครับผมเข้าใจ ก็ยิ่งทำให้ผมเนี่ยต้องกลับไป study ให้รอบคอบ ต้องไปดูแผนธุรกิจให้รอบคอบ ต้องนำอย่างที่ท่านบอกเนี่ยเทคโนโลยีมาแทนสิ่งเก่าให้ได้เพราะนั่นคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการ พี่วิกรมกรมดิษฐ์ แค่นี้เรื่องนิสัยนะเพราะอยากฝากเนี่ยให้คนที่ดูเนี่ยเข้าใจจริง คุณวิกรมคือระดับเทพนะ ระดับเทพ แต่เขามีเวลาครับ เมื่อเราไปขอความช่วยเหลือเขานี่คือคุณสมบัติของคนที่เป็นเทพอย่างแท้จริง เขาใส่ใจ ในการให้ความรู้เรา เขาใส่ใจในการสำเร็จ หรือล้มเหลวของเราเขาไม่อยากให้เราล้มเหลวเลย เขามีแต่เตือนแต่เขาไม่ติฟังดีนะพี่วิกรมเมื่อวานเนี่ยเตือนแต่ไม่ติ เขาจะช่วยหาทางออก ให้ผมคิด ให้ผมนึกนู่นนึกนี่ ผม57แล้วครับ บทเรียนที่ผมอยากให้ทุกท่านคืออะไร เราจะเก่งยังไง เราจะแก่ยังไงเราจะมีความรู้ยังไงก็ได้เนี่ย มันไม่ช้าไปหรอกครับ ที่เราจะไปหาความปรึกษาที่ดี ที่เราจะฟังคนอื่น ที่เขาเก่งกว่าเราดีกว่าเราอย่านึกว่าตัวเองเก่งคนเดียวตลอด ก่อนจะทำธุรกิจอะไรในภาวะวันนี้นะครับ หาความแนะนำ ไปหาคนที่เขามีประสบการณ์ ไปหาคนที่เขามีจิตใจที่ดีที่เขาอยากช่วยคุณ แต่บทเรียนที่ผมได้ก็จะมาซัมไรตรงนี้นะหนึ่ง ทำธุรกิจอะไรก็ได้เนี่ยอย่าทำเพราะเราคิดว่ามันถูกต้อง นี่คือผมพูดนะ ทำเพราะว่าคิดว่าลูกค้าเขาอยากได้ สอง อย่าลืมเรื่องเทคโนโลยี อย่าลืมเรื่อง ตัด ความลำบากระหว่างคุณกับลูกค้าโดยที่มีคนอื่นมาช่วยตรงนี้ได้ มองว่าธุรกิจของเราเนี่ยท่านก็พูดขึ้นมาอย่างนะทอมก็เป็นคนที่อยู่ต่างประเทศมานานอยู่อเมริกามานานไอ้สิ่งที่ทอมคิดเนี่ย มีประเทศไหนในโลกนี้ไหม ที่เขาทำสำเร็จมาก่อน เพราะถ้าไม่มีเลยเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะ เพราะสิ่งที่ทอมคิดเนี่ยมันไม่ work เพราะว่าเอ๊ะมันขัดนะ ไม่ได้หมายความคนอื่นก็ทำไม่สำเร็จเราจะทำไม่สำเร็จนี่ แต่ point ของพี่วิกรมคืออะไร เราควรจะอย่างน้อยมองดูก่อน ว่ามี role model ไหมมี benchmark ไหม กับคนอื่นที่เขาทำแล้วสำเร็จแล้วถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็ให้ระมัดระวัง อาจจะเป็นสองเหตุผลหนึ่งเป็นไปได้ที่คุณวิกรมพูดนะ เพราะคุณอาจจะเป็นคนแรกที่ทำสำเร็จก็ได้ หรืออาจจะเป็นไปก็ได้ว่าคนอื่นเขาทดลองมาแล้ว และสิ่งที่เราอยากทำมันไม่ work เขาไม่ได้ผมท้อแท้นะอันนี้ให้เข้าใจถูกนะครับ พี่วิกรมไม่ได้พูดอะไรเลยให้ผมท้อแท้ แต่พูดอย่างเดียว สู้ ด้วยสมอง ไม่ใช่สู้ด้วยใจ สู้ด้วยพื้นฐานความเป็นจริงไม่ใช่พื้นฐานความเป็นฝัน สู้ ด้วยการที่รู้ ว่าบางทีไม่รบเนี่ย ดีกว่ารบแล้วไปตาย คุณวิกรมกรมดิษฐ์เป็นคนที่ดีจริงครับ ผมพูดที่ผมอยากหนึ่งมาชมท่านนะผมขอบคุณท่านจริงๆที่ให้เกียรติผมเมื่อวาน แต่ไม่ให้คนไทยรู้บทเรียนที่ท่านให้กับผมผมคิดว่ามันแฟร์ที่เรามาแชร์ ต้องขอโทษพี่วิกรมนะถ้าผม เอาพี่มาเล่าให้คนอื่นฟังแต่ผมเล่าด้วยจิตใจที่อยากให้คำพูดของพี่ที่พี่เตือนคนอย่างผมเนี่ย ให้ตั้งสติได้เนี่ย ไม่ให้คนอื่นที่กำลังจะทำธุรกิจ เรื่องสร้างธุรกิจ เขากลับไปคิดมั่ง มันเป็นค่าครับที่ท่านให้กับผมเมื่อวานขอบคุณครับ ก็คนไทยจะฟังนะวิดีโอนี้นะ แล้วก็ไปแชร์กัน เราจะเก่งไงก็ได้เนี่ย พยายามไปหาคนที่เขาเก่งกว่าเรา ปรึกษากับเขา แล้วเราจะได้ความรู้แล้วเราสำคัญที่สุดนะครับ ที่ผมคิดว่าผมได้จากพี่วิกรมเนี่ยที่สุดมากเลยแหละ นะ แต่ผมก็ต้องมีนิสัยอันนี้คืออย่าดื้อ เมื่อเขาให้คำแนะนำอย่างนี้แล้ว นะ เขาให้เวลากับเราอย่างนี้แล้ว เราก็อย่าดื้อหัดฟัง อเมริกาเนี่ยเขามีกฎอยู่กฎหนึ่งนะทำอะไรก็ได้เนี่ยควรหาคำที่เรียกว่า mentor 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 ขอบคุณพี่วิกรมครับที่ให้เกียรติผมเมื่อวานในการเป็น mentor ให้กับผม คุ้มค่ากับชีวิตผมมากครับ จะไม่ลืมบุญคุณ นะครับและอย่าลืมนะคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับมีนิสัยอย่างพี่วิกรมหน่อย ใครขอความช่วยเหลือพี่วิกรมยินดีเข้ามาช่วย และเข้ามาช่วยด้วยการที่เป็นสุภาพบุรุษ ไม่ได้เข้ามาติ นะครับแต่เข้ามาแนะนำวิธีที่ดี ขอบคุณมากครับทุกคนครับสวัสดีครับ